สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสามคนนะครับ พี่ตุ้มวุ้นเส้นและอีคิวนะครับในรายการโชว์รูมนะครับ
ครับ
กับวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะครับครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราก็โหมาอยู่ใน library อีกแล้วนะคะ
ใช่ครับอืม
มาทำตัวชิลๆมีความรู้กันบนนี้เลยนะคะวิวก็สวย
ใช่
มีข้อมูลดี
ที่ Life at สุขุมวิทนะครับ
ด้วย ถูกต้องค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยพี่ลองเข้าเว็บไซต์ของ เอ พี เขาดูนะโหจะเห็นได้ว่าที่นี่เนี่ยพร้อมสรรพจริงๆ
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับอาคารเนี่ยสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะครับสะดวกสบาย
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
มากทีเดียว
และ library ที่นี่นะคะนอกจากจะมีหนังสือดีๆให้อ่านบรรยากาศดีๆแล้วนะคะก็ยังมีบริการ
ครับ อืม ครับ
Wi-Fi โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ
ต้องครับ
อ๋อ
เมื่อกี้พี่ตุ้มดูเว็บอะไรอยู่คะ
พี่ดูของ เอ พี ครับ ดูความคืบหน้าของโครงการต่างๆอืม
อืมเราก็ดูแฟชั่นกันไป แต่ว่าเด็กคนนี้ค่ะ
อ่า
ดูเว็บอะไรอะ
ผมก็ดูเว็บของ เอ วี เอ้ยผมดูเว็บของ เอ พี เนี่ยครับ
อะไรนะ A A V A P
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่เมื่อกี้แอบเห็นนะไอวีจริงๆนะ
ผมดูเว็บ เอ พี ครับดูการตกแต่งนะครับเพราะว่าดูห้องที่นี่เนี่ยเสร็จแล้วสวยงามอยากจะซื้อสักห้องหนึ่งนะครับ
ครับอ่า อืม ครับ
อืมซื้อ
เอาไหมเรือน
อืม
ตลอด
หอเรา คือผมอยากจะบอกว่าเวลาที่เราจะมามีเรือนหอเนี่ยเราต้องมีรูปคู่ใหญ่ๆแปะไว้ที่ข้างฝา
อ่า ครับ
แต่บางคนเนี่ยรู้สึกว่าแปะรูปที่ข้างฝากลัวจะมีรอยสติกเกอร์
ครับ
อืมทำยังไงอะมัน
อืม
ผมคิดว่าถ้าเรามีความรักเราอยากจะแปะรูป
แก้ปัญหายังไงอะคะ
อืม
จะไปแคร์ทำไมครับเมื่อมีรอยปั๊บเนี่ยบางคนคิดว่าทำให้ผนังเสียมันมีวิธีครับวันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆในการลอกคราบของกระดาษกาวสติกเกอร์
ไม่ได้ เออ
อืม
หรือว่ากาวเหนียวต่างๆที่แปะที่ฝาผนังของคุณนะครับเอาออกให้หมดจดเลยนะครับกับช่วงนี้ Aspiring Idea by เอ พี ครับ
กระจกก็ได้ใช่ไหมอีคิว
ได้หมดเลยครับ
ตามนู่นตามนี่ได้หมด
ได้หมดเลยหรืออะไรที่ติดใจกันได้นะ
เอ้ย
Aspiring Idea by เอ พี วันนี้นำเสนอ วิธีการดึงเทปกาวที่ติดอยู่บนฝาผนังห้องโดยไม่ทิ้งรอยคราบไว้สำหรับใครนะครับที่ชอบติดรูปถ่ายนะครับที่ประทับใจหรือว่าจะเป็นโน้ตต่างๆตามผนังห้องแล้วเวลาที่เราจะแกะเนี่ยโอ้โหมันจะทิ้งรอยคราบไว้ครับบางทีนะครับหนักหน่อยสีอาจจะหลุดติดตามมาเลยก็ได้นะครับวันนี้ อี คิว มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับสิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ข้อหนึ่งนะครับน้ำมันพืชนะครับข้อสองนะครับสำลีครับวิธีทำง่ายมากครับเพียงแค่เราใช้น้ำมันพืชนะครับมาทาบนเทปกาวแล้วค่อยๆลอกออกนะครับแค่นี้ครับผนังของคุณเนี่ยก็จะไม่ทิ้งรอยเปื้อนทิ้งไว้เลยล่ะครับ
โอ้โหเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะต่อไปนี้เนี่ยจะแปะรูปภาพอะไร
ครับ
อืม
ที่ไหนยังไงนะคะก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
ผมจะแปะให้ทั่วบ้านเลยครับ
อืม
เยอะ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 ตลอดเลย
รูปเราสองคน โอ้โหเมื่อกี้เข้าอินเทอร์เน็ตไปนะครับเจองานมางานหนึ่งเหมาะกับแฟนๆชาวโชว์รูมมากๆนะครับ
อืม ครับ
งานอะไร
มหกรรมเกี่ยวกับคนที่ชอบการตกแต่งบ้านและรักการตกแต่งบ้านนะครับ
อ๋อ ครับ
มหกรรม Home Pro Expo สองพันสิบ นะครับจะเริ่มขึ้นในวันที่
ครับ
สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ
ได้เลย
ครับเมื่อพูดถึงงานที่เป็นต้นแบบงานเรื่องบ้านตัวจริงที่คุณพลาดไม่ได้ก็ต้องงานนี้ครับ Home Pro Expo ครั้งที่ สิบเอ็ด จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมซึ่งงานนี้นะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้คุณได้เลือกช็อปกันเพียบรวมถึงไฮไลท์เด็ดสุดของบริการใหม่ที่เกิดขึ้นจากงานนี้ Home Service บริการที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
งาน Home Pro Expo นะครับซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่เมืองทองธานีเนี่ยวัตถุประสงค์นะครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องบ้านครบวงจรนะครับที่จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับซึ่งในงานนี้นะครับจะเป็นการเปิดตัว Home Service นะครับเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็นบ้านใหม่ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นบริการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือว่ามัณฑนากรออกแบบแบบสามมิตินะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมานะครับในเดียวกันก็มีโปรโมชั่นสุดๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต Home Pro นะครับบัตรกรุงศรีและสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานนี้ที่เมืองทองธานี สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือความพิเศษของงาน Home Pro Expo ครั้งที่ สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ไปชมความพิเศษนี้ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ที่เมืองทองธานี หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมโปรเอ็กซ์โป ดอท คอม และสำหรับแขกรับเชิญวันนี้นะวุ้น
ค่ะใครอะพี่ตุ้ม
เป็นทั้งดีเจนะ
ครับ
เป็นนักร้อง
สรุปใครแล้วเนี่ยบอกได้หรือยังคะ
อ้าวไม่เคยฟังเพลงเขาเหรอครับพี่สิงห์ผู้สุดรักนะครับ
อ่า ครับ
โอ้ยลีโอพุฒ
อ๋อ
อ๋อ
นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วง
ใช่
ครับ
หน้าเขาจะให้เรามาแต่งห้องอะไรต้องมาคุยกันค่ะ
ครับ
และสำหรับแขกรับเชิญนะคะที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะก็อยู่ข้างๆคุณแล้วนะคะขอต้อนรับพี่ลีโอพุฒค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับพุฒครับ
อืมั
บ
ฮะ
ผมนี่นะฮะเมื่อก่อนสมัยที่พี่เขาเล่นกีตาร์ร้องเพลงนี่ผมไป
ครับ
อืม
แกะเพลงเขาเลยสมัยเด็กๆนะฮะมี
อืม
อ่า
อัลบั้มเดียว
สมัยเด็กๆ
สมัยเด็กๆอะไรล่ะ
ซี แอลไง ซี เค แอล ไปไหนหมดแล้วล่ะ
<laughs> ก็เป็นอย่างนี้หมดแล้ว
ไม่รู้ไปไหนกันหมดแล้ว ปัจจุบันนี้เนี่ยแอลก็เนี่ยฮะลีโอเนี่ยก็ก็เลี้ยงลูกนะครับแล้วก็จัดรายการวิทยุ
ครับ ครับครับอ่า ครับ
นะครับ
อืม
พูดถึงรายการวิทยุนี่อยากถามเลยเอ่อ
ครับ
Ninety Balance ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยคอนเซปต์รายการเป็นยังไงที่พุฒจัดอยู่เนี่ย
ครับ ครับเอ่อโดยโดยตัวคลื่นเนี่ยรวมๆแล้วมันก็จะเป็นไปตามเหมือนกับชื่อคลื่นนั่นแหละ
ครับ
ก็คือความลงตัวแล้วก็พอดีพอดีสำหรับ
balance
อืม
ทุกๆเรื่องนะครับ
จริงๆพี่พุฒชอบงานอย่างนี้มานานแล้วหรือเปล่าคะพวกงานแบบพิธีกรดีเจอะไรอย่างเงี้
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ย อืมเพราะก่อนหน้านี้ก็ทำรายการของตัวเองด้วย
ใช่แล้ว
พี่พุฒครับอันนี้ถามเปิดอกเลยนะฮะวันหนึ่งเนี่ยต้องมาแต่งงานชีวิตเปลี่ยนไปไหมครับบางคนบอกว่าแต่งงานแล้วเหมือนตกนรกติดคุก
ครับ อืม อืม
อ่า
บ้าง
อืม
อ่า
อืม
อะไรบ้างจริงไหม
อืม
ครับ
ครับพี่
ผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่าคนที่เราแต่งงานด้วยมันใช่คนที่
เป็นยังไง เรา
ที่เราที่เราคิดว่าเขาเป็นหรือเปล่า
happy ที่จะอยู่ด้วยหรือเปล่า
ถึงได้
อ่
อ่า
ตกลงใจแต่งงานด้วย
า อันนี้คำพูดที่สำคัญมากนะ
อืม
ครับ
นะฮะ
ที่เราคิดว่าเขาเป็นหรือเปล่าเพราะถ้าใช่
อ๋อ
ก่อนใช่ถ้าเกิดสมมุติว่าแต่งไปแล้วพออยู่กันไปแล้วเขาเป็นอย่างที่เราเคยเห็นว่าเขาเป็นจริงๆ
นี่คือ อืม อ่า
อืม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นการขึ้นสวรรค์ไม่ใช่ตกนรกนะ
คือสว่าง
โอ้โหได้ข้อคิดดีๆจากพี่พุฒเยอะเลยนะคะแต่รายการของเรายังไม่จบนะคะพี่พุฒ
ครับ ใช
ครับ
วันนี้ค่ะเราจะต้องมาออกแบบห้องให้พี่พุฒด้วยวันนี้
่ อ่า
อืม
จะให้รายการของเราออกแบบห้องอะไร
เลือกห้องอะไรครับอืม
ก็เป็นที่ออฟฟิศก็แล้วกัน จริง ๆ แล้วมันก็ทำไว้ค่อนข้างที่จะ สวยพอสมควรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยความ ที่บางพื้นที่เนี่ย อย่างเช่น terrace ชั้นสองของตึกออฟฟิศเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันถูกปล่อยเอาไว้ให้เป็นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์อย่างเดียว ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันเลย
อ๋อ เป็นระเบียงแล้วก็วางคอมเพรสเซอร์
อ๋อ
ใช่
เฉยๆไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
เราอยากจะ
แทนที่มันจะเป็นมุมนั่งเล่นได้เออ
ตากผ้าได้ด้วยนะฮะ
เสียพื้นที่เปล่าๆเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยววันนี้